โอ้ บ่าวเคน นิลใหญ่
มันใหญ่ ปลาดุก
ปลาดุกน้ำ ปลาหยังถูกออกปลาโด
เฮ้ยปลาดุก
เหขาเลยบ่าวเคนมา ไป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  จักเหงือกอะไร
โอ้โห
อ๋อมามามา อังอังคักคักอังคักคักโอ้พี่น้องตัวใหญ่มากเลย
นี่นะ
ใหญ่อีหลี
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้า
เช้าวันจันทร์ที่สดใส
น้ำลงแล้วเหมือนเดิม
น้ำมายกยอที่เดิมจ้ะน้ำลงแล้วมือนี่เมื่อวานนี้เรามายกกัน น้ำหลายหลาย ตรงที่สาวติ๊กมายกเมื่อวานนี้ ตอนเย็นเมื่อวานสาวติ๊กก็มาจ้ะได้ตัวนึงปลาดุก แต่ว่ามันบ่ได้เป็นคลิปจ้ะสาวติ๊กก็เลยไม่ได้เอาลงให้พี่น้องเบิ่งนี่บ่อนที่เรายกกันเมื่อวานตรงนี้เลย นี่ นี่ น้ำลงแล้วมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่ คลองนี่แหละ นี่ตรงที่สติ๊กยืนยกเมื่อวานนี่ค่ะตรงนี้เลย ตอนนี้ น้ำลงแล้วจ้ะ เอาเบ็ดมาซิดนำเด้อจ้ะปลาดุกมาเมื่อวานได้ตัวนึงเลยค่ะ มีพี่น้อง FC เพิ่นก็มาซิดก็ได้บักหลายนึงปลาดุกเมื่อวานนี้เมื่อนี้บอกเคสติ๊กก็เลยติดเบ็ดมานำจ้ะเพราะว่ามันยกบ่ได้แล้วมือนี้ มาลุ้นกันมือนี่ห้ามลงแล้วปลามันยังสิมาแล่นเล่นให้เฮายกอีก คือเก่าอยู่บ่ คือมันไปทางไหนเบิ่ละ เบิ่งเบ็ดนำ
ยกไล่ไปที่ไหนเนาะ
<laughs> จ้า มาลุ้นกันจ้ะ ตอนนี้6 โมงกว่าเช้าเช้าปลามันแล่นเล่นจ้ะเมื่อวานมาตอนแรงมันบ่เล่น บ่ได้ได้ปลาดุกตัวเดียว มาลุ้นกัน เช้านี้มีอะไรไหม นั่นในปลากี้เดิดหนึ่งตัว มันมานจ้าขอกำลังใจนะจ้า มันมาน หาอยู่หากินก็ขอให้มันมานเด้อจ้า ชุบนี่ให้หนึ่งตัว เก็บเล็กผสมน้อย เคก็สีไล่ยก ไปเรื่อยๆนี่แหละที่เคยยกรอบก่อนพุ่นละจ้ะ พอน้ำลงแล้วปลามันต้องอยู่ แล่นเล่นอยู่แถวนี้แหละ สะดุ้งบ่ได้ก็เหเป้าเด้อ
โอ้ย
อุ้ยขึ้นน้ำแล้วคุณอุ้ยขึ้นสองติดๆเลย
เพราะปลาลงมาเยอะอยู่
แม่น ปลาลงจากเขื่อนเยอะจ้ะ ลงจากเขื่อนด้วยแล้วก็อาจจะรุดออกจากบ่อนู่นพี่น้องเห็นบ่
มานี่มานี่มานี่
<laughs> เหมือนกันยาวๆเด้อจ้า คลิปยกยอผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวติ๊กนำเนี่ยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะคนทำคลิปบ่ขอยังหลายพี่น้องขอแค่กดไลค์กดแชร์พอ <laughs> น้ำก็ลดลงเลยหลายเลยจ้ะเมื่อคืนมีฝนมาเติมแต่บ่แห้งปานไหน
เรียนตอนไหน
ถ้ามือก่อนฮะละโอ้ยท่วมอำเภอ อ้าวบาทที่สองมาลุ้นกัน ฮึบโอ้มีอย่าง มีแต่ปลาข้าวของน้อยๆค่ะแต่ต้องเป็นกระดุ้งที่
ลูกถูก
ลายค่ะ อ่ะให้บอกเกณฑ์เลื่อนหาบ่อนยกขี่ก่อนจ้ะ เดี๋ยวติ๊กจะถ่ายให้เบิ่งบาทต่อไปเนาะจ้า พี่น้องจ๋า ขากระดุ้งหรือขายอหัก บอกเคนก็เลยขึ้นไปเอาเหมาแทน โอ้ย มันเกาะก้อนหินนิดหน่อยจ้ะคุณบอกเคนปลา
ปลากระตุก
หัก แล้วค่อยไปซ่อมเอาใหม่จ้ะแล้วค่อยเอ็ดเอาอันใหม่ เปลี่ยนเป็นแหแบบนี้
ปลากระตุกบอล
แหกระจอกก็อุ้ยบอกเคนเอ้ยคุณแต่ติ๊กเห็นปลามันสู่กับน้ำอยู่ทางผู้ มันจะขึ้นมันจะอันนี้นี่โอ้ยเห็นได้สาวติ๊กอะไรเนาะพี่น้องบ่เห็นน้ำดอกแม่ผู้ มันไปโต้น้ำอยู่ผู้ ตัวดำๆโดดบุ้มบั้มบุ้มบั้มอยู่ แต่มันเชี่ยวจ้ะ ถ้าหวานได้บ่นผุ่นบอกเคนเอ้ย มันเปิดตีนแหเนาะ เอ้ยมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นใส่คักๆใส่คักๆฮึบ ว้าว ถึกบ่อนอยู่แต่ปลาสิอยู่หรือบ่บ่รู้ <laughs> โอ้ยปลาเล่นน้ำอยู่ผู้ บ่อนน้ำไหลลงมาผู้ แม่ไปเห็นตัวดำๆโดดบุ้มบั้มบุ้มบั้มอยู่ เมื่อวานนี่บอกเคนก็เห็น อยู่ข้างบนเลยลงมาเป็นฝูงเลยจ้ะลงมาจากเขื่อนผู้ นี่ตัวใหญ่ๆบอกเคนวะ น่าจะเป็นปลาโด ตัวสำแข้งสำขานี่ลงมา ลงแล้วเพิ่นก็ขึ้นบ่ได้บัดนี้เพิ่นก็เล่นอยู่นี่แหละ ยากบ่ ทันบ่เนาะบอนใส่กันอยู่ ปลาก็สิเล่นน้ำหลายเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ่อน้ำตูนค่ะ
ได้
แหน แหนหลายบ่ แหนหลายเม็ดในแหเขาเปิด ปลากระสมุดออกได้ตรงที่มันเปิด มีอะไรไหม มิดอิมซิมเหรอ นี่ไง เฮ้ย อุ้ย มันขึ้นข้างบ่อเคนเมื่อกี้นี่ตัวนึง ยังอยู่บ่
สองตัวเป็นแบบนี้
สองบ่
โอ้บาทแรกมานี่ตัวนี้
โอ้ยเห็นดิ
นี่
ตะต้อง เมนูลาบต้องมามื้อนี่ยังบ่ได้เอ็ดให้สู่พี่น้องกินเอ็ดกินอยู่จ้ะหังบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
อ๋อ
เห็นดิตะต้องสองโตเลย
นั่น
เอารุ่นบาทต่อไปจ้า ถ่ายตอนบ่เคน หวานบ่ทันสติ๊กไปเบิ่งเบ็ด ว่าเหยื่อยังหรือบ่ มาบ่เคนงมแหละ ถ้ากันบ่หนีบริเวณนี้เนาะ ปลาอะไรเอ่ย บอนใส่บ่เคน ทันหรือไม่ทัน ยังไม่เอ่ย
พ่อผ่าน
บ่ทันครับ
ก้อนหินนี่
เอ้าพี่น้องทันนี่เด้ปลาดุก โอเคแล้วเราบ่ทันสติ๊กก็ปิดกล้องรถแล้วว่าบ่ทัน
มันอยู่ใต้ก้อนหินไหม
เอาก้อนหินขึ้นมานำ
ก้อนหินมันเข้าเห
ได้ปลาดุกอีกแล
นั่น้ดิ
ว
มันอยู่ใต้ก้อนหินนี่
แสดงว่าปลาดุกนี่ขึ้นใส่เบาเคน
เมน ตับตับ
ตอนนี้จนค่ำ ปลาดุกมาหลายรอบนี้เบาเคน ขนาดเมื่อวานนี้ได้ไปตั้งหลายเลย ตอนแรงก็ มาตกปลาเพิ่นก็ได้ตั้งหลายมีตัวใหญ่ๆโอ้บัก2 โลพวกพี่น้องเพิ่นมาตกปลาเมื่อวานนี้ พ่อบอกเคนสติ๊กก็มายกยอเมื่อวานได้ตัวนึงจ้ะใหญ่กว่านี้แต่ว่า ระวังมือเด้อปักอีกเด้อ ปักใหญ่ <laughs> อุ้มก้อนหินขึ้นมานำ
นี่มันที่ก้อนหินนี่ไปยกก้อนหินขึ้นมาแล้วก็มาดูวุดเลย เดี๋ยว โคตรปลาก่อน
มาลุ้นกันต่อจ้ามาเจาะบ้อนน้ำกันพี่น้อง มาจอบกันต่อพี่น้อง โอเคมาทางนี้บัดนี้ เบิ่งซอยเนี่ยเด้อจ้า ปลาบอนน้ำแล้วบอกเนี่ยเด้อจ้า ใส่หน้าเลย ก้อนหินคือเก่าบ่อนนี้ บ่อนก้อนหินใหญ่คือเก่า ทันบ่น้อ มาลุ้นกัน ขอให้ทันเด้อ มันแห้งนานๆบ้อนให้เห็นเทื่อนึง ถ้าสิหว่านมั่วๆไปเลยกับเปอร์เซ็นต์ ได้ก็น้อยพี่น้อง
โอ้โห
แหม ถ้าตัวเดียวกันก็มันออกแล้ว ถ้าคนละตัวกะ ยั่วคัก แห่ลงน้ำแล้วบ้อนเลย ให้บ่เคนปลดแหก็จะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าทันบ่ทัน โอ้ยบ่เคนเอ้ยตัวนี้ขึ้นสองเทื่อเลย ทันพี่น้องทันบ่เคนวะ จักปลาหยัง
โอ้โห
ปลาหยังบ่รู้มาลุ้นกัน แต่ว่าทันยังอยู่ยังอยู่
โอ้โหเอาขึ้นมาเนาะ
เป็นไหน อุ้มดีๆเลย
นั่นแหละ
มันโดดออกได้
ลุกอีกแล้ว
ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ นั่นแหละแนวแซ่บ โอ้ตัวใหญ่มาก
สอง
ฮะ
สองตัว
สองตัวป๊าด
อาหาร
นั่นนั่น ไป
ตายแล้วผีบ้าได้แห่เนาะ
พี่น้องนั่นเห็นว่าเมื่อกี้มันไม่ได้แตกได้เหฮะ ไปเอามา เอาของมา โอ้ปลาดุกมาหลายบอกเคนรอบนี่
สองตัวกับปลาดุก
ปลาดุกลงหลายรอบนี่ ถ้าบ่ลงมาจากเขื่อนกับบ่อชาวบ้าน พุทธนี่แหละ
นี่
นี่ขนาด โอเคหาวิธีหักเงี้ยงก่อนเบิ่งดูถ่ายไม่ได้เบิ่งดูในของเขาไปมีตัวนึงเด้
โอ้โหตัวนึง
นี่ปลาดุกปลาตองมีอีก โอ้มันสีสวยอยู่ตามน้ำเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้บอกเคนหักเงี้ยงเก็บปลาก่อนเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปจ้า โอ้ดีใจขนาดเลยได้ปลาดุกแนวแซ่บจ้ะ เจาะมุมเดิมพี่น้อง มันขึ้นเมื่อกี้นี่อยู่ค่ะ บอกเคนเอาปลาดุกใหญ่ใหญ่เลยแหละ ปลาดุกยักษ์เลยแหละ ปักโล2 โลพุ่นแหละ มันจะขึ้นให้เราเห็นอีกอยู่บ่
ขึ้นเอาอยู่ ปลาคักแท้
ปิดกล้องยังไม่ถึง1 2 3 4 5ปลาบอน กดน้ำเกือบบ่ทัน
พูดไปกู
ทันปลาอยู่บ่ ฮะ
แตกใหญ่หลาย
ที่เดิมที่ได้2 ตัวเมื่อกี้นี้จ้ะ มันมาบอนอีกแล้วที่เดิม อ่ะให้บอกเพียนปลดแหก่อนนะมาลุ้นกันว่าสิมีปลาอย่างติดขึ้นมาหรือบ่ทัน มาลุ้นกันจ้าเพราะว่าบอกเคนต้องปลดจากหินใช้เวลาหลายนาทีจ้ะ
ปลาอย่างว่าไม่รู้
มีปลาอย่างมั่งบ่รู้บอกเคนว่าติดปลาจ้ะพี่น้องยังอยู่พร้อม โอ้ยปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้ว กับปลาอย่างค่ะปลาก้า
ปากกา
อ้าว
ปลาแดง
อันนี้
นี่
สองคือเก้า
ปลาแดงเปิดจะพ้นได้
<laughs> มาติดโอ้ยผมบอกเคียนขึ้นอีกแล้วผู้ว่าผู้ปักใหญ่เลย ของก็
ว่า
ปลาดุกอ้อยต้อยเลยพี่น้องจ๋า โอ้ยหมานปลาดุกปลาคักมือนี่ ฮะ
นี่
ปลาก้า ปลาหมอช้างเหยียบ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกนี่บอกเคน ต้องใช้หินทุบเงี้ยงเพิ่นพี่น้องหักบ่ได้ มันใหญ่ ตัวที่เท่าไหร่แล้วนี่ตัวที่4เนาะ ปลาดุกนี่ค่ะ โอ้ยหมานปลาดุกอ้อยต้อยจ้ะ ปลาดุกลงมาจากเขื่อนหรือบ่อชาวบ้านสักที่รุด <laughs> หลายอีหลีรอบนี้ค่ะโอ้ยหลังน้ำรถ ปลามาหลายขนาดเลย แต่ปลาดุกอ้อยต้อย ใช่เดียวล้วนๆเลย
ใช่เดียว
แต่เมื่อวานนี่เพิ่นได้ค่ะคือตัวใหญ่แท้บอกเคน
ตัวใหญ่อยู่กลางหน้าปุ๊บ
เอาที่บ่ได้ใหญ่ เนาะ มันมีบ้อนอยู่บอกเคนว่าตัวใหญ่ค่ะ เอารุ่นบาทต่อไปจ้ะ โอเคปลดปลาแล้วเห็นเรียบร้อยก่อน สีสวยน่ากินมากเลย
ขึ้นข้างบนก่อน
ปลากินเบ็ดพี่น้อง <laughs> แต่ติ๊กเห็น มันดึงไปพุ่นห้องบอกเคนมาเอา ปลาดุกผมบอกเคนดีๆนะ โอ้ อันดี โอ้ย ปลาดุก
สองนิ้ว ก็ได้
ตัวบักใหญ่ตัวนี้กะ ไส้เดียวเลย
เที่ยวนวดอีก
โอ้ ใส่ว่าอย่างกับปุ๊บ โอ้เอาพี่น้องตามเหยื่อไว้อีกก่อนจ้ะ โอ้หว่านแหก็ได้สิบเอ็ดก็ได้หมาน
แต่ใหญ่กว่าที่เขาหว่านเหนะ
ใหญ่กว่าเนาะ
ใหญ่กว่าใหญ่
เอาหาเหยื่อมาตามอีกก่อนจ้ะ บ่าวเคนย้ายฝั่งแล้วจ้ะไปเจาะฝั่งพุ่นแบบนี้ ฝั่งนี้คือจังสีเงียบๆและ ก็เลยย้ายฝั่งจ้ะ อุ้ยพี่บ่าวเคน ไก่โพดเนาะ เดี๋ยวฝั่งพุ่นเสือหมานปลาหยัง บ่าวเคนจอบก่อนเนาะจ้ะ บ่าวเคนกลับมาฝั่งพี่เลยพี่น้องฟากพุ่นหามันบ่บ้อนใส่ หวานแล้วจ้ะบ่าวเคนว่าจะปลาหยัง ตัวนึงอะทะลุเหออกไปแล้ว สติ๊กเตรียมสวิงมานำ ปลาหยังทะลุเหออกไปบ่าวเคน
เป็นปลาโด
น่าจะเป็นปลาโดบ่าวเคนวะ ดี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  เอ็นไหน
เดี๋ยวจะติ๊กวางไว้นะก่อนครับนี่ให้บอกเกณฑ์เนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
ดึงดึงดึงค่อยดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงเลยดึงเลย
ดีๆเด้อมันทางเหออกอีกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย็นเย็นเย็น
มันทางออกตัวนึงแล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้ยเต็มเหเลย ปลาอย่างไม่รู้
โอ้ โอเค นินไง
ปลาใหญ่ ปลาดุก
ปลาดุกน้ำปลาหยังถูกออกปลาโด
เฮ้ยปลาดุก
เหขาเลยบอกเคนมา ไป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 
ไปไปไป
อ้าวพี่น้อง นินไง เฮ้ย สติ๊กวันให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันตอนหามันบ้อนใส่เบาเคนจ้ะ
ถึงว่าแหมาแตก
สติ๊กว่าอุ้ยเหกับบ่แตก
ว้าว
ป้า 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 พี่น้องจ้า
เนี่ย
โอ้ย ดีใจมากเลยปลากาน้อยปล่อยมันเด้อ โอ้ยดีใจดีใจ ฮัดปลาดุกก็ได้ปลานิลใหญ่ก็ได้ มือนี่เป็นมือของเราโบเกตเอ้ยกดไลค์กดแชร์พี่น้องมือนี่หมานอีหลี ขอบคุณคำอวยพรจากพี่น้องสุขุสุขคนนะจ้ามาหาอยู่หากินพี่น้องก็อวยพรมันมานเด้อบอกเคนสติ๊กมันมานเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ มาแล้วมาแล้ว
อ๋อตัวนี้ ใหญ่คักไหม
แต่ว่าตัวนึงหันมันแม่นปลานิลคู่กันนะบ่เคน
โมเมนต์มันกลมๆไหม
งั้นกับปลาโดเพราะว่าเมื่อวานบ่าวเคนเห็นฝูงปลาโดไหลลงมาตามน้ำอยู่
ทั้งตามนั้นออกไปเลยปุ๊บออกไปเลย
บ่ ปลาใหญ่อีดิ
อันนี้หัน เราเคนไล่มาเรื่อยๆแล้วมันมาชนบ่าวเคนทีหลัง
อ๋อ เอากระสอบมาใส่กระสอบปลาดุกที่บ่าวเคนใส่ที่ซิดเบ็ดได้อ่ะ เพราะว่ามันบ่หลมของแน่นอนตัวนี้จักโลบ่าวเคนวะ
ฟ้าบ่าวเคนพันมั่ววัดบ่าวเคนจะมันลด
สองบุอยู่แน่นอน
ของก็อยู่
2 โลขึ้นนะพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ใหญ่อีหลีอันเดียวให้พี่น้องเบิ่งคักๆปลาดุกน้อยไปในโตเลย แทกสองมือพุ่นแหละ โอ้ใหญ่อีหลี เพราะว่าปลานิลเนี่ยหันในเขื่อนนี่ปลานิลมันมีปลานิลใหญ่อยู่แล้วเนาะ เมนูปลาเผามาแล้วแหละ
โอ้ย
ใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลีโอเค ป้าพี่น้องเอามือมาแทกดูนี่
สองคนนี่นี่
คุณน่ะ บ้านสาวติ๊กเหรอเออหนูแผ่นแป้น
โอเคพันคักกันอะ
<laughs> เป็นย่านลึก ปลาดุกก็ได้ปลานิลก็ได้ เอาระวังได้ จับไปหั่นบอกมันกัดมือได้
<laughs> ตัวนี้
เขี้ยวมันคมอยู่ได้ อุ้มเอา เออ จับเหงือกฮะแหละโอ้
อ๋อ
อ๋อ มามามา อ่างอ่างคักคักอ่างคักคักโอ้พี่น้องตัวใหญ่มากเลย
นี่นะ
ใหญ่อีหลี
ยังดีถ้าที่เราเคยเครื่องแห่มาด้วยครับ
2 โล
2 โล
เดี๋ยวจะไปสร้างให้พี่น้องเบิ่งอยู่เฮือนอีกที
2 โลกว่า
เอาใส่กระสอบเอาใส่กระสอบ
ใหญ่ที่สุดที่เคยหาปลามาเลยเนี่ยนี่
นี่ค่ะปลาดุก ตัวที่เราเก็บได้
คุณเนาะ
ดูพี่น้อง กระสอบเต็มกระสอบ นะ อ๋อ ปลาดุกก็ได้
มีพี่ดุกนี่อีก
เอาจบว่านอีกจังหน่อยจังเมือนะบอกเคนเนาะ
จ้า
ถ้าได้บ่ได้เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเนาะ ไอ้บอกเคน เก็บปลาก่อนจ้าหมานีรีมือนี่จักกระดุกปลานิลว้าวว้าว อันโซนอันโซน น่ะฮักเงี้ยงนะแม่
นะฮะ
จอบอีกจักหน่อยก็สิเมื่อแล้วจ้ะพี่น้อง ยังมันอยู่เลย ปลาก็ยังขึ้นให้เรื่อยๆอยู่ ทันแน่บ่ทันแน่ เมื่อกี้นี่ก็ขึ้นกลางน้ำ พักใหญ่ หมานคักมื้อนี้ มายืนจอบบุรีก็บ่ค่อยขึ้นได้ขึ้นทางที่เราบ่ยืนพู้มันเราไปยืนแล้วเพิ่นก็เลื่อน คือเพิ่นรู้นี่ แต่ว่าถ้าจอบแล้ว เวลามันขึ้นก็บ่ค่อยพลาดดอกจ้ะ บ่อนใดหว่านใส่ก็ได้คู่บ่อน พี่น้องจ๋า บ่เคนหว่าน บาทนี้เลยได้บ่ได้ก็เมื่อแล้วจ้ะ เพราะว่าได้เวลาสมควรละ แต่สติ๊กสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกทีอยู่บ้านเด้อจ้ะว่าปลาแล้วมื้อนี้เราได้กี่ตัวแล้วก็กี่โล สติ๊กก็อยากรู้คือกันแต่ว่าปลานิลตัวนั้นน่ะน้ำหนัก กี่กิโล มิดบะ บ่กระดุกกระดิกเลย บ่มีหยังเอาก็เมื่อกันเลยเนาะ เออไปกลับบ้านจ้า
กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้องนี่ปลาที่เราได้มาทั้งปลานิลปลาดุก
สติ๊ก ขอชั่งปลานิลก่อนว่ามันจักโลพี่น้อง แต่ก่อนอื่นนี่ก็น้ำหนักกำลัง4 ขีดเด้อจ้ะ
กำลัง4 ขีดปลาเท่าไหร่
ปลา ปึ๊บปึ๊บสั่นหน้าบ่ก่อน เท่าไหร่บ่เคน
2 โล1ขีด
2 21 ลบ 4 โล 7พี่น้อง
โล7ขีด
โล 7 ขีดปลานิล
เกือบ 2โล ตัวใหญ่ดี เต็มกระมังเลย
ใหญ่อีหลี โล 7 ขีดจ้ะโอ้พี่น้องปลาโล 7 ขีดสิส่ำใดมาเทปลาดุกลงบัดนี้ รวมปลาดุกสิได้จักโลบัดนี้
ยังบ่หมด
โอ้ยังปลานี่
ต้อง
ปลาตอง
วันนี้ได้ปลาจักโล
มัน4 โลครึ่ง เหลือ4 โลบ่เคน ตัดแบบนี้เลย
ปลา4 โลวันนี้หาอยู่หากินหมานคือเก่าพี่น้องบ่ผิดหวังดีให้ทางปลาดุกปลานิลหมานหมาน
ปลา ปลาดุกน้อยถนัดตาเลยเนาะเจอปลานิล
เจอปลานิลใหญ่เข้าไป อยู่หากินมื้อนี้เนาะ
หมานจ้า เดี๋ยวสติ๊กจะพาพี่น้องไปทำปลาเผาในคลิปต่อไปเด้อจ้า เดี๋ยวมาแซ่บๆนำสติ๊กในคลิปต่อไปจ้า
นะครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า